มาอยู่กับแอปม้า AI นะครับ ผมก็พูดชื่อไม่ค่อยถูก ก็สิ่งแรกเดี๋ยวผมดาวน์โหลดแอปของเขามาก่อนนะครับ แต่ของผมดาวน์โหลดไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวผมไปเอาที่ดาวน์โหลดก่อนแป๊บนึง โอเค แล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ ติดตั้ง รอสักครู่นะครับโอเค แล้วคุณก็เปิดสำเร็จเลยครับ แล้วคุณก็กดไปตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็เลือกภาษากันก่อนนะครับ ภาษาไทย แล้วผมก็สร้างบัญชี โอเค แล้วก็ถัดไปเลยนะครับ แล้วคัดลอกลิงก์ไว้ก่อนส่วนตัว โอเค แล้วคุณก็ตั้งรหัสไปอะไรไปก็ได้ แต่ผมตั้งรหัสแป๊บนึงนะครับ แล้วผมก็ตั้งรหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็กดยืนยันไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ QR code เมื่อกี้ครับ แล้วป้อนรหัสผ่าน เดี๋ยวผมขอป้อนรหัสผ่านแป๊บนึงนะ แล้วคุณก็มาดูตรวจสอบนะครับ สิ่งแรกเดี๋ยวผมไปให้รับเครดิตฟรี 400 นะครับ คือ 400 ดอลลาร์ คุณกดไปตรงนี้นะครับ โอเค กดไปตรงที่เชิญเพื่อน แล้วก็ใส่ QR code เลยครับ เดี๋ยวผมรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอารหัสเชิญให้คุณมาใส่โค้ดตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็กดตกลง กดเลยครับ ตั้งสำเร็จ นี่ครับ ที่เขาให้มาคือ 20,000 นะครับ BS เท่ากับเป็น 400 ดอลลาร์นะครับ แอปนี้ โอเค แอปนี้มันก็น่าเล่นอยู่นะครับ มันก็มีพวกเหรียญครับ แล้วก็เก็บเงิน เราก็ใช้สามารถใช้นี้ได้นะครับ โอเค แล้วคุณก็ไปถ่ายโอน เงินฟรีผมไม่รู้ว่าสามารถถอนได้ป่ะไม่รู้ แต่ถอนขั้นต่ำคือ 2 US นะครับ ค่าขุดแรกคือ 1 US โอเค แล้วผมก็ไม่ค่อยเข้าใจแอปนี้เท่าไหร่ครับ ก็คือไปกับหน้าบ้านตลาด แอปนี้มันก็เป็นนี่ครับ เดี๋ยวเหรียญของเขาไปจะเข้าไปอยู่ในบิตคอยน์นะครับ เราสะสมเก็บไว้ได้นะครับ นี่ เขาบอกผมว่าจะเข้าตลาด เขาบอกว่ารอประมาณ 3-4 เดือน แอปเทรดมันก็เป็นเหมือนแอปเทรดเลยครับ แอปนี้ มีทุกเหรียญครับ โอเค นี่ครับ การเชื่อมรหัสของเราครับ ซื้อขาย มี USDT กับ TRX นะครับ แอปนี้ โอเค แล้วเราจะเอารหัสเชิญเพื่อน มาเชิญเพื่อนได้นะครับ ตรงนี้ แล้วกดเชิญเพื่อน อันนี้คือ QR code ของเราตรงนี้นะครับ เอาไปให้เพื่อนแจกเพื่อนได้นะครับ จะได้ 20,000 หรือ 400 US นะครับ แอปนี้ กิจกรรม น่าจะไม่มีนะครับอันนี้ แล้วก็ กดไปตรงที่นี่ครับ แอดมิน นี่ครับ น่าจะคือกลุ่มของเขานะครับ แอดมินนะครับอันนี้ คนนี้คือแอดมินของเรานะครับ ทีละแกมทีละแกม โอเค แล้วแอปนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เราสามารถดู YouTube ได้นะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้คือ ช่องของเขานะครับ ช่องของ เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็มีเขาเป็นพวกภาษาอังกฤษกันเยอะแยะเลยครับ คนดูค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจเรามาดูตรงนี้ได้นะครับ โอเค แล้วแต่ผม ให้เข้าไปดูพวก อันนี้แป๊บนึงนะครับ ดูมากันนะ มีอะไรปะ นี่ครับ ก็คือที่ดาวน์โหลดของเขา นี่ที่ดาวน์โหลด ก็แบบฟอร์มของเขา เดี๋ยวผม ขอสักครู่นะครับ เกี่ยวกับเรา ก็มีคนเล่น นี่ครับ มีคนเล่นเยอะนะครับแอปนี้ ผู้ใช้ 20 ล้านคน ก็แบบฟอร์มของเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นระบบ AI หุ่นยนต์การซื้อขาย นี่นะครับ โอเค ก็เป็นแนะนำว่า แอปนี้เล่นดีนะครับ โอเค ถึงเรายังไม่ดาวน์โหลดเรามาโหลด ดาวน์โหลดแอปชั่น ข้างใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษาได้ ถ้าเราอยู่ภาษาจีนแล้วก็เปลี่ยนพวกจีนไทยนะครับ แต่ผมอยู่ประเทศไทยผมก็เล่นไทย รอไปเรื่อยๆนะครับ ก็แอปนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ มีแค่โอนเหรียญซื้อขายอย่างเดียว โอเค แอปนี้ แล้วผมก็มีอยู่ 400 ดอลลาร์ ค่อนข้างเยอะนะครับ 400 ดอลลาร์ ก็ประมาณ 30,000 เลยครับ โอเคครับ แอปนี้ของเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เป็นแอป ฝากของฝากอะไรแล้วแนะนำเพื่อนเราจะได้ค่าคอม แต่ผมยังไม่แนะนำนะครับ โอเค แล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับ